ถ้าพูดถึงสตาร์ทอัพที่มีมูลค่ามากที่สุดระดับโลกเนี่ย คุณนึกถึงบริษัทอะไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 แล้วนะครับที่เรามาเจอกัน ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึง culture move fast and break things แล้วก็การทำงานของ Alibaba กันไปเล็กน้อยนะครับ ลองฟังย้อนหลังกันได้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเพิ่มเติม ว่าการทำงานของบริษัท Alibaba เป็นยังไงบ้าง ผมจะ เอาที่มาที่ไปของสิ่งที่จะเล่าในวันนี้เนี่ย จะมาจากหนังสือ เล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Smart Business นะครับ เขียนโดยหมิงเจิ้งนะหมิงเจิ้งเป็นคือใคร หมิงเจิ้งคือพูดง่ายๆคือเป็นมือขวาของแจ็คหม่านะครับ เป็น Chief Strategy Officer ของบริษัท Alibaba อยู่กับ Alibaba มาตั้งแต่ตอนต้นเลยนะฮะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ strategy ภาพใหญ่ของ Alibaba นะครับ จะเล่าให้ฟังอยู่ 2-3 เรื่องครับวันนี้ อย่างแรกก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยจะชอบให้เห็นถึงไซส์ของ Alibaba ก่อนนะฮะ Alibaba ปัจจุบันเนี่ยยอดขายภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ขายของได้นะครับ อยู่ที่ประมาณปีหนึ่งเนี่ย500,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ500,000 ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยก็จะประมาณ 15 ล้านล้านบาทครับ15 ล้านล้านนะฮะล้าน 2 ครั้งนะฮะ ถ้าเทียบไซส์บริษัทก็บริษัทใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็น่าจะเป็นบริษัทปตท ปตทเนี่ยยอดขายอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านล้านบาทนะครับ ก็จะใหญ่กว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยสักประมาณ 6-7 เท่านะครับ อันนี้คือไซส์ของบริษัท ซึ่งก็ถือว่าใหญ่มากนะฮะ นี่คือบริษัท e-commerce แต่สิ่งที่คนชอบพูดกันกับ Alibaba เนี่ยท่านจะรู้ว่า เขาชอบพูดว่า Alibaba เนี่ยคือ Amazon.com ของจีนนะครับ คือจะเอา Alibaba เนี่ยไปเทียบกับบริษัท Amazon ซึ่งเกิดขึ้นก่อนเป็น e-commerce เจ้าใหญ่ที่อเมริกาครับซึ่งเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่า Amazon เนี่ยเขามีระบบการทำงานยังไง แต่ Alibaba เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่แฟร์เลยนะฮะหมิงเจิ้งบอกว่าเขาไม่ใช่ Amazon ของจีน นะฮะเพราะ Alibaba จริงๆแล้วเนี่ย ปัจจุบันนะครับ Alibaba ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า Alibaba Group เนี่ยเขามีธุรกิจอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเขาเรียกว่า China Retail Marketplace ก็มีเว็บไซต์ชื่อว่าเถาเป่านะฮะ อันนี้เว็บไซต์ใหญ่ของจีนเลยนะครับ เป็น C2C มี Tmall นะฮะ Tmall เป็นเว็บไซต์ขายของนะครับ B2C แบรนด์ใหญ่ๆ ก็จะมาขายของกันในนี้ มี เว็บไซต์ที่ขายของให้คนนอกประเทศจีนนะฮะ เอาของจีนไปขายข้างนอก ชื่อว่า AliExpress หลายๆท่านน่าจะเสียเงินให้กับเว็บไซต์นี้นะฮะ AliExpress อันที่ 2 คือ Tmall Global คล้ายๆกัน อันที่ 3 คือน่าจะรู้จักกันดีครับ คือ Lazada ถัดมา เขามีเว็บไซต์ขายของเป็นขายส่งนะฮะ แล้วนี่จริงๆเป็นเว็บไซต์ original ของ Alibaba เลยนะครับ ชื่อว่า alibaba.com นะครับ หรือว่าภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่า 1688.com เห็นไหมฮะ อย่างแรกนี่คือเว็บไซต์ขายของเขาเนี่ยมีเกือบ 10 เว็บไซต์แล้วนะครับ ไม่ได้มีอันเดียวแบบ amazon.com แต่ใช่ครับ พวกนี้เขาเรียกว่า e-commerce แต่ Alibaba Group จริงๆ มีธุรกิจอื่นๆนะครับ เช่น เขามีสิ่งที่เรียกว่า Youku นะ Youku คือ YouTube ของประเทศจีนนะครับ Alibaba Group เป็นเจ้าของสิ่งนี้ครับ Youku Alibaba Group มี Alibaba Pictures นะฮะ คือจะทำหนังนะฮะ เหมือน Disney Picture อย่างเงี้ยนะฮะ มี Alibaba Music ครับ มีค่ายเพลงนะครับ มี Alibaba Sports นะฮะ แล้วก็มี UC Browser ครับ เป็นเบราว์เซอร์เหมือนกับ Google Chrome อย่างเงี้ยฮะ หรือว่า Safari อย่างเงี้ย แต่เป็นเบราว์เซอร์ของเขาเองนะครับ ชื่อว่า UC Browser ก็คือทำเบราว์เซอร์เพื่อให้คนเนี่ยมาเล่นอินเทอร์เน็ตในจีนได้เอง อันถัดไป เขามีสิ่งเรียกว่า Auto Navi นะ Auto Navi คืออะไร Auto Navi คือ map ประเทศจีนครับ คือ GPS นี่ไม่ใช้ Google Map ใช้ Auto Navi นะฮะ ถัดไป มี Food Delivery Service ของตัวเองด้วย หลายท่านน่าจะรู้ว่าแจ็คมาก็เพิ่งไปซื้อ จริงๆ สักพักแล้วไปซื้อ chain KFC มานะครับ อันนี้ก็มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจหลายอย่าง แต่สิ่งที่น่าสนใจอีก 2-3 อย่างในธุรกิจของ Alibaba อันนี้ฟังให้ดีนะฮะ หลายท่านน่าจะพอทราบอันถัดไปคือ Finance and Financial นะครับ เป็นค่ะหลายท่านน่าจะเคยได้ยินคำว่า Alipay อันนี้ก็ เป็นเจ้าของโดย Alibaba นะครับ อีกอันนึงที่ใหญ่มากเป็นเครือข่ายโลจิสติกส์นะครับ ชื่อว่า Cainiao Network การส่งของทุกอย่าง Data ต่างๆ Alibaba เป็นคนจัดการนะครับ Cainiao Network และอันสุดท้ายที่เจ๋งมากๆนะครับ Alibaba มี Cloud Computing เป็นของตัวเองนะฮะ Alibaba Cloud เหมือนกับที่สตาร์ทอัพเราใช้ Amazon AWS หรือว่า Google Cloud อะไรเงี้ย ที่เมืองจีน Alibaba มี Alibaba Cloud นะฮะ นี่คือ Alibaba นะครับ ไม่ได้เป็น e-commerce เห็นไหมฮะว่าเขามีอะไรหลายอย่างมากนะครับ Alibaba เนี่ยจริงๆก็เปรียบเสมือนกับไม่ใช่แค่ Amazon นะครับ แต่เป็น Amazon รวมกับ eBay รวมกับ PayPal นะฮะรวมกับ Google นะรวมกับ FedEx คือเขาทำหลายอย่างมากในเมืองจีนนะครับ เพราะฉะนั้น Alibaba เนี่ย เขาไม่อยากให้เทียบตัวเองกับ Amazon นะครับสำหรับเขานี่ Amazon คือเล็กไปเลยนะฮะอันนี้คืออย่างแรก อยากให้โฟกัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบริษัทลูกอันหนึ่งซึ่งชื่อว่า Ant Financial ที่ผมพูดถึงนะครับ Ant Financial เนี่ย เป็นบริษัทที่ ปัจจุบันมี valuation นะครับ มีมูลค่านะครับ 150 billion US นะครับ หมายความว่าอะไร150 billion US เนี่ยยังไม่ต้องไปตีความให้มันใหญ่โตนะครับ สตาร์ทอัพที่เราชอบพูดกันถึงเยอะๆ ว่ามีมูลค่าสูงสุดในโลกหลายๆคนคิดว่าเป็น Uber หรือ Airbnb Uber Airbnb เนี่ยมี valuation ประมาณ 50 billion US Ant Financial ปัจจุบันยังไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ มี valuation มีมูลค่าสูง 150 billion ตอนนี้เป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกนะครับ เป็นแค่บริษัทเดียวในเครือของ Alibaba เท่านั้นเอง นี่คือความยิ่งใหญ่ของกลุ่ม Alibaba นะครับ Ant Financial เนี่ยเดี๋ยวคงพูดได้อีกยาวนะครับ เรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ ของที่เขาจะกลายเป็นแบงก์ในอนาคตนะครับ แต่สิ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้สั้นๆฮะคือ Alibaba เชื่อในธุรกิจอย่างหนึ่งครับ เขาจะ define สิ่งนี้ขึ้นมา เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเรียกว่า C2B business นะ C2B business customer to business นะครับ หลาย ๆ ครั้งเราจะได้ยินคำว่า business to business ก็คือการขายของให้กับ business เหมือนกับเราขาย supplier ให้กับคนที่จะเอาไปขายต่อนี่เรียกว่า B2B คนที่จะเอาของขายให้กับ consumer คนใช้เรียกว่า B2C แต่ Alibaba บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็น C2B คือไม่ว่า customer จะอยากได้อะไร business เขาจะปรับตามครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจ คำพูดอาจจะดูสวยหรูนิดนึง แต่ผมว่าหลักๆ ก็คือเรื่องของการที่เอา customer ลูกค้าความต้องการลูกค้าเป็นศูนย์กลางที่ใครๆพูดกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ Alibaba เน้นมากนะครับ ก็คือการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง C2B เขาชอบยกตัวอย่างว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น on demand on demand บริษัทที่ทำสั่งของได้ on demand นะครับ ยกตัวอย่าง ที่เขาจะชอบเทียบคือบริษัท Dell นะ บริษัท Dell เนี่ยบริษัทคอมพิวเตอร์ซึ่ง สั่งทำเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเจ๋งมากคือสั่งทำคอมพิวเตอร์ได้เลยว่าคุณอยากได้คอมพิวเตอร์แบบไหน เดี๋ยว Dell จัดให้แล้วส่งมาให้ที่บ้านนะครับ ไม่มีหน้าร้าน Alibaba เนี่ยทำสิ่งนี้ได้ แต่ทำให้อยู่ในระบบเป็น mass scale เข้าถึงได้ทุกคนนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่ต้องมานั่งทำ manual เขาใช้เรื่องของ Data เนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับ ทั้ง Data แล้วก็การรวบรวม Supplier ทั้งประเทศ เพื่อคนคนเดียวก็คือลูกค้าครับ เขาเอา Network ทั้งหมดของเขาเนี่ยหาปริมาณ Supplier ใช้ Data ในการ Optimize ทำให้การส่งของทำให้ของต่างๆเนี่ยฟิตกับความต้องการของลูกค้านะครับ เขาทำได้ยังไง ครั้งต่อไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ น่าสนใจมากๆ strategy ของ Alibaba นะครับ รวมถึงเรื่องการบริหารคนของเขาด้วย ฝากกด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งต่อไป 8 บรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานไม่มีเวลาครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ